คลิปที่สาม อุปทาวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชอุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโมสุโข มีความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริสุงจะมริสเร ที่ตายแล้วกำลังและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ ภัตเตหิกตังบุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวาอาสมิงฐาเนทิกตาทีฆายุกา สทาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชญายาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนคตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามิตังสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา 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 ปันติทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิเนทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโรนเตถะวิหารมัตเรเทราจมัจจานาวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิวสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัมปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตสลาผู้ชายเยปีจะอันทาสัมภวาสังเสทาชาตาอัทโวปปาติกานิญญาณิกังธรรมวรังปจิจเตสเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังจตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะบุคลาสังโฆหนตุสมโควะอัทายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริอริยปเวทิเตปัสสันนาหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวสันโตกาเรสเทโวปวัสตุวุทิงภาวายาสตานังสมิทิงเนตุเมทนิงมาตาปิตาจัตราชังนิจังรคันติปุตตกังเอวังธเมนะราชาโนบุชังรคันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังละคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุคันชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา วันตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสติหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสติหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสติหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอ อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตาอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ